สวัสดีครับคุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านฮะคลิปนี้ก็ทำตามคำขอของเพื่อนๆแล้วกันนะฮะว่าหลายๆคนเนี่ยยังแลกนักเตะด้วยอ่า eFootball Point ยังไม่เป็นนะฮะมาเดี๋ยวผมไปลองแลกให้ดูครับวันนี้ก็ เพิ่งจะเข้ามาแล้วก็อ่าเกมอัปเดตมาใหม่เนี่ยต้องทำอะไรใหม่หลายอย่างเลยนะฮะอย่างอื่นเนี่ยหลุดไปหมดเลยครับมาเดี๋ยวลองเข้ามาดูกันครับที่นักเตะอันนี้คือ ผมไปทำมาเรียบร้อยแล้วนะสามารถจะเปิดได้จริงๆครับเดี๋ยวเปิดให้เพื่อนๆดูก่อนนะฮะว่ามันสามารถเปิดได้จริงๆนะฮะไปเดี๋ยวลองเปิดกันครับมาที่หน้านี้เลยครับเลือกนักเตะครับมีหลายคนนะใครจะแลกมากกว่านี้ก็ได้ครับแต่ว่าผมเนี่ยขอแลกแค่คนนี้คนเดียวครับ ของฟรีที่ดูดีมากๆฮะอ่ะฮะกดไปครับจังหวะนี้ต้องได้แล้วล่ะฮะ ไปเปิดไปฮะใครที่อยากรู้เนี่ยก็ดูท้ายคลิปได้เลยนะฮะว่าใช้ยังไงแล้วเข้าไปล็อกอินยังไงตรงไหนครับนี่ฮะคลิปนี้มีคำตอบให้เพื่อนๆครับมาฮะกดแลกไปแล้วครับอย่างสวยครับ นักเตะคนนี้น่าสนใจครับแนะนำให้แลกครับแค่ ห้าพัน eFootball Point เท่านั้นครับส่วนใครที่เจอปัญหาแบบผมเนี่ยเดี๋ยวผมมาแนะนำแล้วกันนะฮะก่อนที่จะเข้าเกมเนี่ยแหมก่อนที่จะอัปเดตเวอร์ชันเนี่ยผมเนี่ยหลุดไปเลยนะฮะผม มีการผูกอะไรไว้เรียบร้อยแต่ว่าก็ยังหลุดนะวิธีการก็คือเข้า เกมใหม่นะแล้วอย่าเพิ่งกดเข้านะมันจะมีปุ่ม C อ่าปุ่มขีดๆอยู่สามขีดอะให้เรากดเข้ามาครับ และกด Data Transfer ครับอันที่สามนะฮะใครที่มีรหัสเนี่ยก็กรอกรหัสของเพื่อนๆเข้าไปได้เลยนะครับหรือว่าใครที่ยังไม่สมัครเนี่ยก็สามารถดูคลิปเก่าๆครับสามารถสมัครแล้วก็เอามาผูก ไอ ดี กันครับ สามารถทำได้นะฮะนี่ฮะกดอันที่สองนะฮะผมกดอันที่สองเนี่ยเราผูกกับ Konami ไอ ดี ไว้เรียบร้อยครับไปแล้วกดแล้วเราก็เชื่อมได้เลยนะครับนี่ฮะกดตรงนี้แล้วใส่รหัสมันก็จะเด้งไปที่หน้านี้ครับเดี๋ยวผมเข้าให้ดูนะฮะ เนี่ยฮะเข้ามาช้าๆชัดๆครับแบบนี้ครับเข้ามาครับแล้วก็กดสีแดงด้านล่างตรงนี้ครับนี่ฮะแค่ใส่ยศอ่าใส่อีเมลแล้วก็ใส่ password ที่เราผูกกับโคนามิโคนามิไว้มันก็จะ ทำการอ่าลิงก์กับรหัสเดิมของเราครับเราก็จะสามารถเข้ารหัสได้เหมือนเดิมแล้วก็กดแลกนักเตะได้เหมือนผมอย่างในคลิปที่เห็นอ่าตอนต้นคลิปนะฮะนี่ฮะก็เป็นวิธีการแลกแบบใหม่นะฮะและหากใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ